อยู่ให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนค่ะ อยากทำอะไรให้ได้อย่าสนใจสิ่งนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เวลาเราคิดจะทำอะไร จะมีคนมาบอกเราว่า ไม่น่าจะทำได้นะเธอ แต่เวลาเราทำได้ขึ้นมาจริงๆ ก็จะบอกเราว่าเราก็แค่โชคดี แต่พอเราทำอะไรสำเร็จแบบจริง ๆ จังๆขึ้นมา ก็จะบอกเราว่า เฮ้ยช่วยสอนให้เขาบ้างสิ ช่วยสอนเราบ้างสิ แต่ยังคงมีคนอีกนับไม่ถ้วน ที่ยังคงแช่งชักหักกระดูกเราอยู่ในใจว่า เมื่อไหร่เราจะล้มอีกทีหนึ่งนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ พี่หญิงมองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เขาถึงบอกว่ามี3สิ่งที่เราไม่ควรเปิดเผยกับใครเลยนะคะ นั่นก็คือ 1. เรื่องของชีวิตส่วนตัว 2. เรื่องของเงินในบัญชี 3. สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อจากนี้ไป เพราะถ้าเราบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ จะมีคนน้อยมากที่จะบอกว่า เออแปลกดีว่ะ ลองทำสิ เดี๋ยวฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะ แต่คนส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหมคะ พอรู้ว่าตัวเราเนี่ยกำลังทำอะไร ก็จะบอกว่าใครก็ทำกันเสียเวลาเปล่าๆทำไม่ได้หรอก เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ โอ้ยเลิกหวังเถอะ พอเราฟังเสร็จ เราก็หมดกำลังใจ ถึงทำต่อ เราก็ทำต่อได้แบบไม่เต็มที่หรือทำได้ไม่ดี พอทำได้ไม่ดี พอเราล้มก็มีเสียงสวนขึ้นมาทันทีว่า นั่นไง ว่าแล้วเป็นยังไงล่ะ เตือนแล้วไม่ฟังบอกแล้วไม่เชื่อ คนที่บอกว่าเราไม่น่าจะทำได้ เขาอาจจะไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน หรือคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก หรือคิดว่าคนอย่างเราเนี่ยไม่น่าจะทำได้ แล้วข้อสำคัญคือคนที่คิดว่าเราทำไม่ได้ คือคนที่ไม่เคยทำอะไรได้ เขาทำไม่ได้ ก็เลยคิดว่าคนทั้งโลกเนี่ยต้องทำไม่ได้เหมือนเขา ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรา มันเป็นคนละคนกัน พอเราทำได้ขึ้นมา เขาก็จะมาคิดว่าโธ่ก็แค่โชคดีแหละ จังหวะดีดวงมันดี โธ่ไม่ใช่ทำได้ทุกคน แน่จริงทำอีกทีสิ ยังมีเสียงแบบนี้อยู่ในทุกๆเรื่องค่ะ แต่พอเราทำสำเร็จขึ้นมา แล้วทำได้ดีซะด้วยเนี่ย จะมีคนจำนวนหนึ่งกลับเนื้อกลับใจ แล้วก็เข้ามาบอกว่า เธอทำยังไงอะช่วยสอนให้ทีสิ ช่วยสอนเราหน่อยได้ไหม คนเหล่านี้ค่ะ เขาไม่เคยทำ คนเหล่านี้คิดว่ามันยาก แต่พอเห็นตัวอย่างว่ามีคนคนหนึ่งทำได้ เขาเริ่มอยากจะทำได้บ้างเลยอยากให้เรามาสอนพอเห็นเราสำเร็จเขาก็ยังคงแช่งชักอยู่ในใจ เมื่อไหร่เราจะล้มสักทีคนเหล่านี้นะคะบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นหรือเราเองอาจจะไม่รู้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่มา follow เราติดตามเราเวลาเราโพสต์อะไรดีๆไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีขนาดไหนคนกลุ่มนี้ค่ะ ส่องแต่ไม่ได้สนใจ รอว่าเมื่อไหร่เราจะล้มเขาจะเข้ามาทันทีเลยค่ะ อย่าคิดว่าการที่มีคนมา follow เราเยอะการที่มีคนมาติดตามเราเยอะหมายถึงว่าใครๆก็รักคุณนะคะบางคนแค่มาส่องดูคุณเท่านั้นแต่บางคนก็รอวันที่คุณพลาดเวลามีจำกัดดังนั้นเนี่ยเราทุ่มเทให้กับสิ่งที่เรารักดีกว่า ไม่มีเวลาเหลืออีกมากมายที่จะไปใส่ใจคนที่เกลียดเราคนที่ไม่ชอบเราเราทำสิ่งที่ไม่รักความทุกข์ค่ะมันก็จะท่วมทวีเพิ่มมากขึ้นเสียเวลากับคนที่เกลียดเราเขาไม่รักเราสักทีหนึ่งชีวิตคนก็มีเท่านี้ค่ะอยู่ให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ